มาเริ่มกันเลยสำหรับข่าวแรกค่ะกับคู่รักคู่นี้นะคะคุณอนันดาแล้วก็คุณโดนัทนั่นเองถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะเลิกลากันไปแล้วนะคะแต่ก็ยังคอยมีข่าวออกมาเรื่อยๆเลยซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะก็ได้ยินมาว่าคุณโดนัทเนี่ยมีหนุ่มๆเข้ามาจีบเราก็เลยไปถามหน่อยดีกว่านะคะสำหรับคุณอนันดาว่ารู้สึกยังไงบ้างหึงหรือเปล่าคะ
ค่ะ อืม
เลิกลากันไปนะคะแต่ว่าไม่เลิกรักค่ะเพราะความผูกพันแบบพี่น้องเนี่ยยังคงมีอยู่นะคะโดยเฉพาะอดีตคู่รักอนันดาเอเวอริงแฮมค่ะกับคุณโดนัทมนัสนันที่ล่าสุดค่ะแม้ว่าโดนัทเนี่ยจะมีหนุ่มๆมากระแสหัวใจก็ไม่ได้หึงหวงอะไรแต่ก็จะมีแต่ความเป็นห่วงแบบพี่น้องเท่านั้นแหละค่ะ
อ๋อนั้นธรรมดาอยู่แล้วฮะคือนางสวยนางเก่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นเรื่องปกติ บางทีก็ถามถามเขาแหละว่าแบบแหม ตอนนี้แบบ ยังไงบ้างใครจีบบ้างอะไรบ้างเขาเขาสกรีนของเขาเขาเขาเป็นอยู่แล้วทางทางเขาก็ค่อนข้างชัดอะฮะผมว่า <laughs> คนที่เขาชอบไม่ได้หึง ห่วง บางทีเป็นห่วงเป็นเรื่องปกติ ก็มีบ้างอะฮะแต่ก็อย่างที่ผมว่าก็ไม่ได้แบบ ไม่รีบฮะไม่รู้จะรีบไปไหนเราไม่เน้นปริมาณนะฮะเราเน้นคุณภาพเราก็โตแล้วเนาะเราก็แบบไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบมองหาอะไรฉาบฉวยอะฮะ
จะมีความรักทั้งทีต้องดูกันดีๆค่ะ เพราะอย่างที่บอกยิ่งโตขึ้นก็ต้องสแกนให้หนัก ไม่งั้นจะเสียเวลาทิ้งไปเฉยๆนะคะ เหมือนรักครั้งที่ผ่านๆมา ส่วนเรื่องงานกับทาง True Visions ปีหน้านี้ค่ะ เตรียมจะมีโปรเจกต์สุดพิเศษ แต่ขออุบไว้ก่อน เพราะว่ามีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีกเยอะเลยล่ะค่ะ
ไม่ใช่อนันดา
อืมค่ะ อัปเดตไปเรียบร้อยแล้วกับคู่รักที่ตอนนี้มาเป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะ
คุณอนันดายิ่งดูยิ่งเคลิ้ม
ซึ่งก็ว่านางพยายามจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งถึงการชื่นชมใช่ไหมเอออ่ะเคลิ้ม